เราไม่ได้ต้องการคนที่แย่ที่สุด ไม่ได้ต้องการคนที่อยู่กลางมากที่สุด แต่เราต้องการคนที่เก่งที่สุด มีฝีมือมากที่สุด ที่จะสามารถผ่านเกมพวกนี้ไปได้ จะมีคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถอยู่รอดไปจนถึงเกมสุดท้าย และได้รับเงินรางวัลกลับไปนั่นเอง
สามารถเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อมาเล่นกับพวกเราได้นะครับผมโดยการคลิกลิงก์ใน Discord ใต้ล่างคลิปนี้ ลิงก์ Discord จะอยู่ได้ 1-3 วันนั่นเองนะครับผมรีบกดกันเข้าละ
เพราะนี่คือ Fahad Gamer.TV Squid Game